เลข4ไทยกับเลข5ไทยมันก็คล้ายกันอีก อาจจะไม่ใช่เลขอาจจะไม่ใช่824ก็ได้มั้งอาจจะเป็น825ก็ได้เพราะว่าเคยทุกครั้งที่เราทำถ้าเลข4ไทยกับเลข5ไทยเนี่ยมันคล้ายกัน
อืมเขาซื้อถูกเยอะไหมอาจารย์
ก็ว่าถูก100
โอ
ที่เหลือค้นอื่นเขาซื้อตามเขาก็ถูกคนละ50คนละ20กันแล้วแต่มันก็หลายคนอยู่
ถูก ถูกโต๊ดงี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกโต๊ด
อืม
ทีนี้
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตามแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะเป็นชุดต่องวดใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ทำขันน้ำมนต์แล้วใช่ไหมอาจารย์
ทำขันน้ำมนต์แล้วเมื่อคืน
ทำ เมื่อคืน คืนวันพระด้วยถูกไหมอาจารย์
วันพระ
วันพระใหญ่ด้วยใช่ไหมอาจารย์เมื่อคืนเป็นวันอะไรอาจารย์15ค่ำอะไรนะ
ใช่ 15 ค่ำเดือน 9
15ค่ำเดือน9มันเป็นวันพระใหญ่ยังไงอาจารย์
วันพระใหญ่
เออ
วันพระ15 ค่ำ
ครับ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยใช่ไหมอาจารย์ ก็คือว่าทำแล้วนะครับมันจะเลขมันจะแม่นไหมอาจารย์
สมัยก่อนเคยทำ แต่ตอนนั้นเขาเอาไปทำที่ผีผูกคอตายเนาะ
ครับ
นั่นก็แม่นนะ3 ตัว
เออ
แต่ว่าทำกลางวันรอบนั้นทำกลางวันประมาณเที่ยงตรงเนี่ยไปนั่งทำได้863ตั้งแต่ หลายปีมาแล้วไอ้นั่นเข้า3 ตัวก็เฮกันทั้งหมู่บ้าน
เออ
แล้ว มาระยะหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่า เนื่องด้วยว่ามันติดภารกิจนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างบางทีมันก็ เวลาไม่ลงตัวเนาะ นี่แหละเพิ่งได้มาทำอีกเนี่ยแหละวันพระแต่ประสบการณ์ที่มามันก็ค่อนข้างแม่นอยู่นะ
ครับ
ค่อนข้างแม่นอยู่แต่ว่า ครั้งนั้นเนี่ยผีผูกคอตาย เขาให้ไปทำผีผูกคอตายประมาณสัก2 วันเนี่ยมั้ง โดนวันพระพอดีไปงานศพเขานั่นแหละไปงานศพเขาก็เลยว่าโอ้อาจารย์ไหนๆก็มาแล้วไปทำหวยไปเขาว่า
อืม เออ เออ ก็คือว่า
15 ค่ำ
ก็คือภูมิตรงไหนที่จะแม่นไม่แม่นอยู่ที่ภูมิด้วยใช่ไหมแม่อาจารย์
อยู่ที่ภูมิด้วยอยู่ที่ภูมิที่อันนี้ให้ด้วย
เออ ภูมิที่เขาจะให้ใช่ไหมแม่
เพราะว่าวิชาที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นวิชาขอไม่ใช่วิชาบังคับ
อ๋อ
บางจุดบางที่เขาเน้นวิชาบังคับเอา
ครับ
เขาก็วิชาบังคับเอาถามว่าแม่นไหมมันก็แม่นแต่ว่า มันก็เป็นกรรมเหมือนกับว่าเราไปทรมานบังคับเอากับผีกับวิญญาณ
ครับ
ซึ่งมันจะคนละอย่างของอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยเป็นวิชาขอ
อื
ซึ่งเขาให้กันเราก็ได้เขาไม่ให้เราก็ไม่ได้
ม อ๋อ
มันอยู่ที่ภูมิอีก
ก็คือขอกับบังคับนี่ขอจะแม่นกว่าใช่ไหมอาจารย์
เข้าไป
บังคับเอานี่แม่นกว่าแต่
โอ้
มันจะเป็นโทษ มันเป็นกรรมเป็นบาป
ครับ
เป็นกรรมเป็นบาป
อืม
แล้วเวลาที่คนที่เรียนวิชาสายนี้นะถ้าเวลาดวงตก เนี่ย วิญญาณหรือเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยไปบังคับ บังคับเอาโชคเอาลาภกับเขาเนี่ย
อืม
ถ้าถึงเวลาตัวเองดวงตกเขาจะมาซ้ำ
อ๋อ
เขาจะมาซ้ำให้สุดเลย
อืมครับ
แต่ถ้าวิชาขอนี่ก็คือ เวลาถ้าท่านให้แม่นก็แม่น มันอยู่ที่ท่านให้
ไม่มีโทษด้วย
ไม่มีโทษ
เออถือว่าเป็นเรื่องดี
แต่ว่ามันจะ อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วแต่ว่าท่านจะให้ไม่ให้แค่นั้นเอง
ครับ อืมครับแล้วก็เห็นอันแม่พันธุ์บอกว่างวดก่อนมีลูกศิษย์ลูกหาต่างจังหวัดถูก825ถูกตัวใช่ไหมอาจารย์
ก็คือเลขที่อาจารย์ออกไปว่า824 826นั่นแหละเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
824 826 8นั่นแหละทีนี้ เลขเนี่ย ตัวเลขตัวสุดท้ายตัวที่ว่า824 826เนี่ย826มันเป็นเลขอาราบิก ทีนี้ แต่ถ้าดูจริงๆหัวเลข6มันจะไม่กลมไง
ครับ
ปกติอยู่เลข6อาราบิกมันจะกลมอย่างนี้เนาะ
ครับ
มันจะกลมแต่เนี่ยหัวมันกลมหัวมันมาอะไรลักษณะไหนมีปากกาไหม
เขาไปซื้อเป็น825ใช่ไหมอาจารย์
ก็เขาถามว่า เนี่ย ปกติถ้าเลข6ปกติถ้าเลข6โดยธรรมชาติอาราบิกมันจะกลมอย่างนี้เนาะ แต่ตัวเนี้ยหัววันนั้นเลข6หัวจะเป็นอย่างนี้ อาจารย์ก็เลยตีเอาว่า826หรือถ้าไม่ใช่เลขอาราบิกก็อาจจะเป็น824อาจจะเป็น824ได้ตัวนี้826ก็ได้824ก็ได้ทีนี้เขาก็เลยถามว่าแล้ว825เว้นไว้ทำไม
อืม
อืม
เว้นไว้ทำไม เกิดออก825มานี่ฮากันเลยนะเขาว่า
เขาไปซื้อ825บ่อาจารย์
เลยก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าเออ ใช่แหละ เลข4ไทยกับเลข5ไทยมันก็คล้ายกันอีก อาจจะไม่ใช่เลขอาจจะไม่ใช่824ก็ได้มั้งอาจจะเป็น825ก็ได้เพราะว่าเคยทุกครั้งที่เราทำถ้าเลข4ไทยกับเลข5ไทยเนี่ยมันคล้ายกัน
อืมเขาซื้อถูกเยอะไหมอาจารย์
ก็ว่าถูก100
โอ
ที่เหลือ้คนอื่นเขาซื้อตามเขาก็ถูกคนละ50คนละ20กันแล้วแต่
ถูก
มันก็หลายคนอยู่
ถูกโต๊ดงี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกโต๊ด
อืม
ทีนี้ เลข4ไทยกับเลข5ไทยเนี่ยเวลาขึ้นขันน้ำมนต์มันจะแยกไม่ออกว่าตัวไหนเลข4ไทยตัวไหนเลข5ไทยเพราะมันจะคล้ายกัน พอเขาพูดขึ้นมาว่า824 826เว้น825ไว้ทำไมอาจารย์ก็ว่าให้เขาซื้อเอาอาจารย์ก็มานั่งคิดอาจารย์มาคิดตามเออเนาะ82เลข5ไทยกับเลข4ไทยมันก็คล้ายๆกันอยู่นะ
อืม
เลขตัวนี้เท่ากับว่าเลขตัวนี้ตัวเดียวมันตีได้3ทางคือเป็น6ไทยก็ได้ไอเป็น6อาราบิกก็ได้4ไทยก็ได้5ไทยก็ได้
ครับ
อาจารย์ก็เลยเอางั้นเอา825ไปด้วยอีกตัวหนึ่งก็ได้ มันคล้ายอยู่นะอาจจะเป็น825ก็ได้ก็เลยว่าอย่างนี้
อืมเขาก็เลยมีโชคมีลาภไปเนาะค่ะเนาะ
เขาก็เลยมีโชคมีลาภไปถ้าเขาไม่ท้วงขึ้นว่าเว้น825ไว้ทำไมอาจารย์ก็นึกไม่ออกหรอก
อืม
อาจารย์ก็มั่นใจแต่824นะ824 826นั่นแหละทีนี้พอเขาท้วงขึ้นมาอาจารย์ก็เลยเอะใจว่าเออใช่
อืม
เลข4ไทยกับเลข5ไทยมันคล้ายกันมันต่างตรงที่วันมีปุ่มข้างบนกับไม่มีปุ่มข้างบนแค่นั้นเอง
อื มครับ
แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์ส่วนมากเลขถ้าเป็นเลขขันน้ำมนต์เลข5ไทยกับเลข4ไทย มันจะตัวเดียวกันเลยเพราะว่า
อืม
ขันน้ำมนต์มันยากมากที่มันจะม้วนปม บนหัวเลข5ไทยได้
ครับ
ทีนี้เขาก็ได้ไป เขาก็ช่วยสมทบมาอยู่ได้อุปกรณ์เสริมได้มาทำคอกให้น้องนี่แหละ
อ๋อเตรียมทำคอกให้น้องควายน้องวัวเนาะพ่อเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็จะอาจารย์งวดนี้อาจารย์ตั้งใจจะเทปูนให้กับตาใช่ไหมอาจารย์
นั่นแหละ ใช่ถ้าถูกงวดนี้จะเทปูนให้กับตา
แล้วที่อาจารย์ไปขอเมื่อคืนไปขออยู่ไหนอาจารย์
แต่ขอที่ ศาล
อื
แต่ขอที่ศาลคือคุณแม่ก็ไปจุดธูปขอที่ศาล
ม ครับอาจารย์ก็ไปทำขันน้ำมนต์ที่ศาล
อืม
ทำขันน้ำมนต์ที่ศาลกัน
เออได้ตัวไหนอาจารย์
ได้216 316 816ทีนี้ ไอ้ลูก816นี่คือเลขที่อาจารย์จุดธูปได้ที่อยู่ ที่หิ้งที่บ้านวันพระอาจารย์จุดไหว้วันพระอะไรจุดเสียงไทยได้816ทีนี้เลขขันน้ำมนต์เนี่ยได้216กับ
ค่ะ
ครับ
316 2ตัวก็ได้57 35แล้วก็ 73เลข 2ตัว
อืมค่ะ
อืม ครับแล้ว
แล้วระหว่างทำพิธีมีอะไรแปลกๆบ้างไหมคะ
เงียบสนิท
อืม
เงียบนิ่งมาก
อืม
แมลงสักตัวก็ไม่มีร้องเลยเงียบนิ่ง
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยว่า โอ้ มันปกตินี่ถ้าเราออกไปอยู่ทุ่งนากลางคืนมันจะมีพวก จิ้งหรีดจักจั่นไอ้จิ้งหรีดหรือแมลงหรือไม่ก็ ลมพัดลมนู่นลมนี่เนาะวันนั้นนี่
ค่ะ
เมื่อคืนนี่นิ่งสนิทเลยนิ่งนิ่งเหมือนเราอยู่ในห้อง ปิดสนิทอย่างนั้นแหละ
อืมไม่แน่ตาอาจจะ ให้แล้วนะคะเนาะ
ให้แล้วแกน่าจะสำแดง อิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นผิดสังเกตถ้าผิดสังเกตมาคือมันเงียบเงียบ
อืม
อืม
นิ่งนิ่งไม่มีอะไรเลยไม่วอกไม่แวกเลยนิ่งสนิทเทียนก็ไม่กระดิก
อืม ครับ
ธูปเทียนนี่ลมปกติอยู่ทุ่งนาเนี่ยมันจะลมใช่ไหม
ครับ
แต่เมื่อคืนนี่นิ่งเลย
ส่วนมากขอแต่กลางวันเนาะค่ะเนาะกลางคืนนี่น่าจะขลังนะคะขอวันพระด้วย
ใช่
อืม
เลขปู่มีโอกาส ที่จะ ให้3ตัวก็ได้เนาะงวดนี้เนาะ
เออแล้วอาจารย์นี่เคยไปขอตอนคืนแล้วมันแม่นกว่ากลางวันใช่ไหมอาจารย์
โอ้ ปกติเนี่ยทุกครั้งสมัยก่อนที่เราขอส่วนมากเลยไปขอกลางคืนกันเนาะ
ครับ
ทีนี้หลังๆมันการเดินทางมันไม่ค่อยสะดวกก็เลยขอกลางวัน ซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆขอกลางคืนจะค่อนข้างแม่นกว่ากลางวัน
อื
อืม
มครับ
แบบว่ามีสมาธิกว่ากันแม่นบ่ค่ะ
ใช่หนึ่งอากาศไม่ร้อน หนึ่งอากาศไม่ร้อนมันมีสมาธิมากกว่ากัน
ค่ะ
สองก็คือ กลางคืนเนี่ย พลังฝ่ายของโลกวิญญาณเขาจะมีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์มากกว่าช่วงกลางวัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ เวลาขอท่านเวลาท่านสำแดงฤทธิ์สำแดงอะไรท่านจะสำแดงได้เต็มที่กว่า ทีนี้ แต่ด้วยว่ากลางคืนเนี่ยมันเป็นหน้าฝนด้วยอะไรด้วยการเดินทางมันก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะเป็นเรื่องปกติมันก็ยังว่านั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือ
เราก็เลยเน้นกลางวันกันก่อน
ฝนทิ้งช่วงเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ฝนทิ้งช่วงเงียบสนิท
ก็เลยไปขอตอนกลางคืน
ใช่
อืม
อืม
ก็ถือว่าอาจารย์ได้ไปขอตอนคืนแล้วเนี่ยมักจะแม่นกว่าตอนกลางวันเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับท่านผู้ชมนะครับแล้ว
สงสัยวันนี้น่าจะมีฝนแล้วมั้ง
เออ
คางคกร้องอยู่
เอออ้าวเป็นบุญแล้วเนาะอาจารย์เนาะนะครับเพราะว่าเหมือน
เอาเขาว่าอันคันได้ยินเสียงคางคกฮ้องแบบว่าเราอยู่นำจั่งซี้เนาะ
อืม
เลขสิออกเด้อาจารย์หนูเคยไปถ่ายอยู่ทางอุดร
เออเลขอาจารย์จะออกหรือเปล่า
เออคางคกมันฮ้อง
ใช่ เสีย
เออ
อืม
เลขอาจารย์จะออกหรือเปล่าเนาะ
ใช่
เพราะว่างวดก่อนนี้มี FC ถูกกับอาจารย์825ถูกโต๊ด
อืมใช่ค่ะ
อืม งวดนี้อาจจะออก3ตัวตาจะอาจจะให้3ตัวตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
เคยไปถ่ายคุณพ่อที่อยู่อุดรท่านหนึ่งเนาะ
อืม เออ
ระหว่างที่ถ่ายทำนี่แหละค่ะ
คางคกร้อง
เออคางคกร้องอ๊อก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 พอเลขออกมาเลขแกก็เข้าจริงๆเลย
เออ แล้วอาจารย์เน้นตัวไหนอาจารย์ในบรรดาที่อาจารย์ไปทำมาเนี่ยอาจารย์
จานที่เลขที่เน้นนะเน้น316กับ57
อื
เน้น 316กับ57
ม ครับ316กับ57เนาะ
ใช่
316กับ57นะครับตัวเน้นของอาจารย์เนาะเดี๋ยวแอดมินขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยนะครับ แล้วโค้งสุดท้ายนี่อาจจะได้มาย้ำเลขอาจารย์อีกเนาะว่าอาจารย์นี่จะเพิ่มเป็นตัวไหนหรือว่าอาจจะไม่เพิ่มหรืออาจจะฝันดีมาเล่าสู่ FC ฟังอย่างนี้ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ ถ้าว่าไม่อยากให้มันหลายตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะขอเพิ่มหรือเปล่าอาจารย์โค้งสุดท้าย
น่าจะไม่ขอเพิ่มแล้วแหละแต่น่าจะเป็น
อืม
นอนฝันดู จะเอาเลขเนี่ยไปนอนทับฝันดูว่า มันจะเข้าไม่เข้าจะ
อืม
เคลื่อนไม่เคลื่อนหรือจะนิ่งหรือจะไม่นิ่งอ่ะ
มันเป็นแต่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม ครับ
แล้วตั้งแต่เลขออกมาอาจารย์ฝันดีหรือยังคะ
จะว่าฝันเหรอ ฝันอยู่นะ แต่มันก็ฝันมา 2-3 วันมาแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์นึกรายละเอียดก่อนมันก็หลายวันอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้จำมา
ครับ
ใช่ ฝันว่าเขามานิมนต์ไปทำพิธีให้
อืม
ที่ แถวแถว นี่นะ แถวแถวสตึกเนี่ย เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะจำชื่อบ้านเขาไม่ได้แต่ว่าหมู่บ้านนี้อาจารย์เคยไปเมื่อหลายปีมาแล้ว
ครับ
อาจารย์เคยไปเมื่อหลายปีมาแล้ว ทีนี้ไม่ได้ไปนานกันมันอยู่แถวเขตสตึกนี่แหละ จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้ก็ช่างมันเนาะ
ครับ
แต่ว่าตาคนที่มาหาอาจารย์ในฝันเนี่ยแกชื่อตาทัศน์อาจารย์จำได้อยู่แต่ก่อนก็เคยเดินเอาหวยด้วยกันนี่แหละสมัยก่อนก็เล่นเลขหุ้นกันเนาะไปอยู่ทำเลขหุ้นให้เขาเนี่ยโอ้ยวันหนึ่งวันละ3
ค่ะ
เวลา4 เวลามันออก4 เวลาเขาก็ถูกทั้งวันนั่นแหละ ถูกวันละ2
ค่ะ
เวลา3 เวลาเขาก็รวมกลุ่มกันไปถึงไหนถึงหนึ่งเขาเอารถไปทีนี้ไม่ได้ไปหาแกนานหลายปีแล้วเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยฝันเห็น
อืม
แกมาให้ไปทำพิธีตั้ง หลักหมู่บ้านให้
ค่ะ
เป็นพิธีตั้งหลักหมู่บ้าน อาจารย์ก็เลยไปทำพิธีตั้งให้พอจังหวะที่ทำพิธีตั้ง จะมีตาคนหนึ่งแกนั่งอยู่ข้างๆกับเสานะแกก็จะบอกแกก็ร้องว่าโอ้โอ้โอ้งูใหญ่งูใหญ่
อืม
งูใหญ่อาจารย์ก็มองหามันหาไม่เห็นมีงูใหญ่ก็นั่ง หันซ้ายหันขวาโอ้มาแล้ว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 หงอนสีแดงมาแล้วแกว่าอย่างนี้เนาะอาจารย์ก็มองหาก็ไม่เห็น เอ๊ะอยู่ไหนงูใหญ่ตาไหนงูใหญ่อยู่ไหนนี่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 แกก็ชี้ลงไปในน้ำน่ะอาจารย์ก็มองหาก็ไม่เห็น ในความฝันนะ สักพักหนึ่งแกก็วิ่งลงน้ำ วิ่งลงน้ำแล้วแกก็กำเอาไอ้ปลาช่อนใหญ่ขึ้นมา
อืม
2 ตัว กำเอาปลาช่อนใหญ่ขึ้นมา2 ตัวจับได้แล้วจับได้แล้ว จับอะไรได้จับได้ปลาช่อนใหญ่แกบอกเอ้า
อืม
ในความฝันก็เลยว่าแล้วแกบอกแกเห็นงูใหญ่ทำไมแกได้ปลาช่อนขึ้นมาเนาะ
เออ
ว่าอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่พานคุยกับตาทัดนั่งอยู่ข้างๆเลยตาทัด ตานั่นแกว่าแกเห็นงูใหญ่แกวิ่งลงไปจับงูใหญ่ไม่ใช่นี้ทำไมได้ปลาช่อนขึ้นมา โอ้ยอย่าไปสนใจแกเลย
อืม
เขาจะให้ปลาช่อนนั่นแหละ
อืม
แกสงสัยแกเห็นปลาช่อนแกเรียกงูละวะ
อืม
เราก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
เลยนึกไม่ออกเอ้า มันจะตีว่ายังไงวะ
อืม อืมก็เป็นเออ
ปลาก็แปลกเนาะ
ปลาก็แปลก
แต่ว่าก็เป็น
คนแก่วิ่งลงไป จับขึ้นมา
เออ
2 ตัว ข้างละตัว ปลา8ไหม คนแก่ก็น่าจะ9
89
829อย่างนี้เนาะ
ไม่แน่นะ
เมื่อกี้ไปดู เขาบอกว่าอัน827อีกแล้วตัวเดิมของงวดที่แล้ว
เออ อืม
ดังอีกแล้วนะคะ28 อยู่หลักร้อยอีกบ่จักเนาะ
เออ เออ
829จังซี่นะคะ
ไม่แน่นะ
อืม
เอาไว้จักตัวบ่
เลขอาจารย์อาจารย์เอาไว้สักตัวไหมอาจารย์
เอาไว้ก็ได้
8เลขความฝันบ่อาจารย์
เลขความฝัน
829
829
อืม829เนาะนี่ตีมาจากความฝันที่ว่าคนแก่วิ่งลงไปจับปลา
ตีมาจากความฝัน ใช่
อาจจะเป็น829นะอาจารย์เนาะ
อืม
ได้ปลามาคนแก่2คน ได้ปลาช่อน
ปลาสองตัว
ปลา2ตัว
อืม
อืม
แต่คนแก่คือคนแก่ในหมู่บ้านน่ะเยอะเขามาทำพิธีตั้งหลักหมู่บ้านก็ คนแก่ก็เยอะแต่ว่าไอ้ตรงที่แกตั้งมันจะอยู่ติดลำห้วย
ครับ
แต่ว่าที่อาจารย์จำชื่อได้แค่ตาทัดคนเดียวเพราะว่าเคยรู้จักสนิทสนมกันสมัยก่อน
อืม
แต่ที่เหลือเนี่ยอาจารย์ไม่รู้จัก
ครับ
จำหน้าค่าตาไม่ได้ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ก่อนแกจะลงไปจับปลาแกท้วงว่ามีงูใหญ่งอนสีแดงมาก่อนทีนี้พออาจารย์ตื่นนอนขึ้นมาหรือแกจะว่าพญานาคหรือเปล่าแกท้วงพญานาคหรือเปล่า
ครับ เออ อืม พญานาคแต่ลงจับมาเป็นปลาช่อน
ใช่ เอ๊ะแต่ก็ยังงงๆอยู่ตอนนี้ก็ยังงงอยู่
อืมครับผมเอายังไงก็
หรือจะเป็นพญานาคมาให้โชค
เออ
อืม
พญานาคแปลงร่างแปลง
เป็นปลา
รูปมาให้โชค ใช่
829ก็สวยนะคะ
เออนะครับ ยังไงให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาดูเนาะ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เกิดแล้วสีอ่ะ
นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์น้อยนะครับเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ